ที่ใช้แอป Google Earth นะคะ ตรวจสอบพื้นที่ห้ามบินนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเนี่ยไปดาวน์โหลดนะคะ เจ้าตัวไฟล์มาก่อนนะคะ ซึ่งทางเขาเรียกว่าอะไรอะ ซี เอ เอ ที ค่ะ ก็คือกรมการบินเนี่ยเขาได้จัดทำให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผิงจะเอาลิงก์นะคะ ลิงก์ในการเข้าสู่เว็บตัวนี้เพื่อที่ให้คุณไปดาวน์โหลดกันใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็จะมีไฟล์อยู่สองตัวนะคะ มันใช้คู่กับ Google Earth เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าอุปกรณ์ของท่านไม่มี Google Earth สามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะต้องไปดาวน์โหลด Google Earth มาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคุณเนี่ยคลิกตรงนี้ก่อนเลย พื้นที่หวงห้ามเฉพาะพื้นที่ห้ามบินเนี่ยค่ะ ก็คลิกปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดให้เราเลย เนี่ย เราก็ดาวน์โหลดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นไฟล์ให้เรานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพื้นที่เขตสนามบิน คุณก็คลิกไปเลยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ เท่านี้เองนะ ในการใช้งานคือเราดาวน์โหลดสองตัวนี้ก่อน ถ้าคุณใช้ผ่านมือถือเหมือนผิงเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ในการดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ทีนี้คุณก็ไปติดตั้งนะคะ Google Earth ให้เรียบร้อยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็น Android นะคะ หรือว่าจะเป็น iOS คงติดตั้งกันเป็นอยู่นะ ผิงไม่มาสอนนะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าไปที่ Google Earth เลยนะคะ เนี่ย Google Earth ตัวนี้เลย ก็คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า คุณเห็นไหม ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้สิ่งที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย เราจะดึงออกมาใช้ยังไงนะคะ ก็เราเข้าไปตรงสามขีดซ้ายมือนะคะ แล้วก็ไปที่โครงโครงการนะคะ ไปที่โครงการนะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามตัวนะคะ ถ้าของคุณไม่มีนะ คุณไปคลิกที่เปิด แล้วคุณก็หาไฟล์ของคุณให้เจอนะคะ แล้วเราก็จะคลิกเปิดเลยนะคะ ตัวแรก อันนี้ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นจุดสีแดงเนี่ยจะเป็นเขตสนามบินนะคะ มันจะเป็นสนามบิน เพราะว่าถ้าผิงจำไม่ผิดเนี่ยเขาไม่ให้บินใกล้สนามบินประมาณ แปดถึงเก้า กิโลนะ ถ้าผิงจำไม่ผิด แต่จริงๆแล้วมันจะมีเขตพื้นที่ห่วงห้ามอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเปิดอีกไฟล์หนึ่งค่ะ ผิงคลิกกลับ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ตัวสอง พี ดี อาร์ area นะคะ ก็คลิกเข้าไป นี่มันก็จะขึ้นมาหมดเลย ทีเนี้ยคุณก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งที่คุณอยู่เนี่ยสามารถที่จะบินโดรนได้ไหม อันนี้คือพื้นที่ที่เขาเอ่อรัฐบาลนะคะเป็นคนทำให้เลยถ้าผิงเข้าใจไม่ผิดนะ เพราะว่าเขาให้ไปดาวน์โหลดตรงนี้ไง คือชัวร์สุดอะเราไม่ต้องกะระยะเองด้วยนะคะ แล้วเราสามารถดูได้ด้วยนะว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยผิงคลิกกลับที่ที่เราอยู่สามารถบินโดรนได้ไหมนะคะ ผิงก็จะจิ้มเข้าไปตรงลูกศรตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะซูมเข้าไปที่ area ปัจจุบันของผิง เห็นไหมคะ ก็จะไม่ได้เป็นขีดสีแดง อันนี้ผิงอัดที่บ้านนะคะ เออเนี่ย อันนี้ผิงนั่งอยู่ที่บ้านนะคะ เออเนี่ย มัน มันก็คือจิ้ม มันก็ไม่ได้เป็นสีแดง แปลว่าเราสามารถที่จะบินโดรนได้ เห็นไหมคะ ถ้าเข้าเขตสนามบิน อันนี้ผิงอยู่ลำปาง ถ้าอยู่ในเขตสนามบินก็จะบินไม่ได้ไง ถ้า ถ้าอยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ย แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวผิงจะไปบินนะคะ ที่สระน้ำในสวนนี้ เห็นไหมคะ ก็คือพื้นที่โล่ง พื้นที่ที่สามารถบิน บินได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือแอปที่เอามาฝากสำหรับ คนนะที่ใช้โดรนควรมีนะคะ แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ตัวเองด้วยว่าสามารถบินได้ไหมเพื่อความปลอดภัยของคุณ คุณก็จะได้ไม่ ไม่โดนเรียกเก็บย้อนหลังนะคะ ค่าปรับอะไรย้อนหลัง ถ้าคุณไปบินในพื้นที่ห่วงห้ามเนาะ ก็ใช้งานง่ายดีนะคะ ก็เอามาฝากประมาณนี้ สวัสดีค่ะ